เอาล่ะ ท่านผู้ชมที่รัก มาวางมันลงบนโต๊ะกันเถอะ สถานการณ์มันนิ่งสนิทเหมือนกับหินที่เรากำลังมองหาอยู่ นี่คือดาวเคราะห์สมมุติอีกแล้ว เป็นตัวละครที่จับไม่ได้ ไล่ไม่ทัน เอาแต่โคจรรอบโลกจากเงามืด ผมติดตามประวัติความโน้มถ่วงของมันมาหลายปีแล้ว มันทิ้งร่องรอยการคำนวณทางคณิตศาสตร์ที่ผิดพลาด และทำให้นักดาราศาสตร์สับสน แต่มันซ่อนตัวอยู่ตลอดไปไม่ได้ ระบบสุริยะนี้ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ถ้ามันอยู่ตรงนั้น เราจะพบดาวเคราะห์วายแน่นอน ใช่แล้ว อีกวันกับอีกภารกิจใหม่ในการไขปริศนาของระบบสุริยะ งานวิจัยใหม่ชี้ให้เห็นถึงโลกที่ซ่อนเร้นอีกใบหนึ่ง ผมต้องบอกว่าเราไม่ควรมองข้ามทฤษฎีเหล่านี้ จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าผิด นักวิทยาศาสตร์สมัยนี้เต็มไปด้วยข้อมูลมหาศาล โชคดีที่พวกเขามีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ประมวลสมการมหาศาล ซึ่งน่าจะทำให้คนอย่างผมปวดหัวได้ แต่นั่นแหละคือที่มาของทฤษฎีเหล่านี้ มีอยู่ครั้งหนึ่ง แม้แต่ดาวเนปจูนก็ดูเหมือนเป็นทฤษฎีที่ไม่น่าเชื่อ เมื่อดาวยูเรนัสถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด โดยวิลเลียมเฮอร์เชล เป็นเวลาหลายทศวรรษ มันดูเหมือนจุดสิ้นสุดของระบบสุริยะแล้ว แต่ดาวยูเรนัสกลับไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ มีบางอย่างผิดปกติ กฎอาจจะผิด หรือไม่ก็มีมือที่มองไม่เห็นอยู่ที่นั่น นักคณิตศาสตร์เนิร์ดสองคน อดัมในอังกฤษ และเลอแวริเย่ในฝรั่งเศส หยิบลูกคิดขึ้นมา และแล้วมันก็ปรากฏ ดาวเนปจูนปรากฏขึ้นตรงจุดที่ทำนายไว้พอดี นั่นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมของคณิตศาสตร์เลยล่ะ ชัยชนะครั้งนั้นเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการตามล่าครั้งต่อไป ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เพอร์ซิวัล โลเวล ติดใจทฤษฎีดาวเคราะห์ X มาก เขามั่นใจว่าดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนยังคงโคจรอย่างแปลกประหลาด เขาจึงจินตนาการถึงโลกลึกลับขนาดยักษ์ที่กำลังดึงวงโคจรของพวกมัน ทีมของเขาออกล่ามาหลายปี และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ไคทอมบอก็ได้พบดาวพลูโต ดาวพลูโตคือดาว X งั้นหรอ ไม่ใช่ ไม่เร็วขนาดนั้น ดาวพลูโตเล็กเกินไป มันไม่ตรงกัน กระแสความตื่นเต้นจางหายไป และหลายทศวรรษต่อมา ยาน Voyager สอง ก็ได้แสดงให้เห็นว่า วงโคจรประหลาดนั้นสมเหตุสมผลมาตลอด ดาวเคราะห์ X อย่างน้อยก็ในเวอร์ชันของโลเวลไม่เคยมีอยู่จริง จากนั้นก็มาถึงดาวเคราะห์ดวงที่ เก้า ในปี สองพันสิบหก นักวิจัยสังเกตเห็นว่าวัตถุในแถบไคเปอร์ที่อยู่ห่างไกลไม่ได้กระจัดกระจายอย่างสุ่ม วงโคจรของพวกมันรวมตัวกันอย่างแปลกประหลาด ราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังดึงพวกมันให้อยู่ในแนวเดียวกัน พวกเขาเสนอว่ามีซูเปอร์เอิร์ธที่มวล ห้าถึงสิบ เท่าของโลก โคจรห่างออกไปหลายร้อยหน่วยดาราศาสตร์ การจำลองทำให้ดูน่าเชื่อถือ แต่ยังไม่มีใครเคยเห็นมันมาก่อน การค้นพบในภายหลังคือดาวเคราะห์แคระชื่อ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด โอ เอฟ สอง ศูนย์หนึ่ง ทำให้เรื่องราวยิ่งแปลกขึ้นไปอีก บางคนบอกว่ามันทำให้ความเป็นไปได้ของดาวเคราะห์ดวงที่เก้าอ่อนลง ในขณะที่บางคนบอกว่ามันเป็นหลักฐานเพิ่มเติม สำหรับตอนนี้ ดาวเคราะห์ดวงที่เก้ายังคงเป็นเรื่องอาจจะ อย่างไรก็ตาม การวิจัยล่าสุดชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้อีกดวงหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าดาวเคราะห์วาย ซึ่งแตกต่างจากดวงอื่นๆ เชื่อกันว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มีขนาดเล็กกว่า โดยมีขนาดใกล้เคียงกับโลกหรือดาวพุธมากกว่า และซ่อนตัวอยู่หลังแถบไคเปอร์เพียงเล็กน้อย นี่คือเบาะแสสำคัญ เลยดาวเนปจูนออกไปไกล วัตถุน้ำแข็งบางชิ้นอยู่ในลักษณะเอียงทั้งหมด เหมือนลูกแก้วกลุ่มหนึ่งที่เคลื่อนที่ไปด้านเดียวกันในขณะที่อยู่บนพื้นผิวเรียบ ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้น แรงโน้มถ่วงควรทำให้มันตั้งตรงไปนานแล้ว คำอธิบายที่ง่ายที่สุดน่ะหรอ มีดาวเคราะห์ที่ซ่อนอยู่ จึงทำให้ระบบสุริยะชั้นนอกบิดเบี้ยวอย่างเงียบๆ เหมือนพี่เลี้ยงเด็กซุกซน นักดาราศาสตร์ตรวจสอบวงโคจรของแถบไคเปอร์กับระนาบคงที่ของระบบสุริยะ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเป็นจุดสมดุลของดาวเคราะห์ทั้งหมดรวมกัน หากทุกอย่างเป็นปกติ วงโคจรควรจะเรียงตัวกัน แต่ไม่เป็นเช่นนั้น พวกมันทั้งหมดเอียงไปในทางเดียวกัน เหมือนดินสอจำนวนหนึ่งที่ถูกทิ้งลงบนพื้น และด้วยเหตุผลบางอย่าง ทุกแท่งจึงชี้ไปที่มุมเดียวกัน ตามที่นักวิจัยกล่าว โอกาสที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญมีเพียง สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งคล้ายกับการโยนเหรียญห้าครั้งติดต่อกัน แล้วเหรียญก็ตกลงด้านเดียวกันทุกครั้ง นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ได้คำนวณอย่างพิถีพิถัน และได้คำอธิบายที่ง่ายที่สุด คุณเดาถูกแล้ว นั่นคือวัตถุอีกชนิดหนึ่งที่มีแรงโน้มถ่วงสูง นักคณิตศาสตร์แสดงให้เห็นว่าดาวเคราะห์ที่มีขนาดอยู่ระหว่างดาวพุธกับโลก โคจรรอบดวงอาทิตย์ที่ระยะห่าง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เอ ยู สามารถรักษาความเอียงนั้นไว้ได้ ไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไป ไม่ไกลเกินไป ขนาดและระยะห่างที่เหมาะสมพอดีที่จะทำให้แถบไคเปอร์เบี้ยวโดยไม่ทำให้ส่วนอื่นๆสับสนวุ่นวาย และนี่คือจุดที่มันสนุก ในทางทฤษฎี ดาวเคราะห์วายสามารถอยู่ร่วมกับดาวเคราะห์ดวงที่เก้าได้ ดาวเคราะห์ดวงที่เก้าถูกสันนิษฐานว่าดึงวงโคจรน้ำแข็งให้กลายเป็นกระจุกดาว คล้ายกับสุนัขที่คอยต้อนแกะ ดาวเคราะห์วายไม่ได้รวมกลุ่มดาวใดๆเลย แต่มันทำให้พื้นที่ทั้งหมดเอียงแทน ซึ่งหมายความว่าหากทั้งสองดาวเคราะห์มีจริง เราอาจมีดาวเคราะห์ที่ซ่อนอยู่สองดวงที่ก่อตัวเป็นขอบของระบบสุริยะของเราในรูปแบบที่แตกต่างกัน แล้วทำไมเราถึงยังไม่เห็นเพื่อนบ้านลึกลับนี้ล่ะ ง่ายๆเลย มันริบหรี่ ที่ระยะห่าง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เอ ยู แสงแดดอ่อนกว่าบนโลกหลายพันเท่า ดาวเคราะห์หินที่อยู่ไกลออกไปจะสะท้อนแสงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สำหรับกล้องโทรทัศน์ของเรา มันจะดูเหมือนจุดเล็กๆที่แทบมองไม่เห็นลอยข้ามทุ่งดาวฤกษ์อันพลุกพล่าน คล้ายกับการพยายามมองหาแมวสีเทาที่กำลังนอนหลับอยู่ในห้องใต้ดินมืดๆ ที่มีแสงจันทร์สลัวๆลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา การที่ดาวเคราะห์วายเคลื่อนที่บนท้องฟ้าด้วยความเร็วช้าราวกับหอยทากก็ยิ่งช่วยไม่ได้ ถ่ายรูปไว้หนึ่งปี และอีก สองถึงสาม เดือนต่อมา มันอาจดูเหมือนไม่เคลื่อนไหวเลยด้วยซ้ำ การสำรวจท้องฟ้าแบบเก่าก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อจับภาพสิ่งที่ริบหรี่และช้าขนาดนั้น มันยอดเยี่ยมสำหรับการตรวจจับดาวเคราะห์น้อยที่เคลื่อนที่เร็วใกล้โลก แต่ไร้ประโยชน์สำหรับเต่ามืดๆที่คลานอยู่บริเวณขอบของระบบสุริยะ แต่การล่ายังไม่จบสิ้น นักดาราศาสตร์กำลังฝากความหวังไว้กับหอดูดาวเวรารูบิน กล้องโทรทัศน์ขนาดมหึมาตัวใหม่นี้ จะถ่ายภาพท้องฟ้ายามค่ำคืนด้วยรายละเอียดที่ไม่เคยมีมาก่อน หากดาวเคราะห์วายอยู่ที่นั่น รูบินอาจจะเป็นคนที่ค้นพบมัน และถ้ามันไม่เป็นเช่นนั้น รูบินจะให้หลักฐานที่ดีที่สุดแก่เราว่ามันไม่มีอยู่จริง ใครจะรู้ บางทีมันอาจจะพบสิ่งที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงก็ได้ แต่จะเป็นอย่างไรถ้าดาวเคราะห์วายมีจริง มันมาจากไหน บางทีมันอาจเป็นเศษซากที่เหลือจากยุคแรกเริ่มอันแสนวุ่นวายของระบบสุริยะ หลายพันล้านปีก่อน ตอนที่ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูนยังคงโคจรอยู่ ก้อนหินและน้ำแข็งขนาดมหึมาถูกเหวี่ยงไปมาราวกับรถบัมป์ของจักรวาล บางดวงรวมกันจนกลายเป็นดาวเคราะห์ที่เรารู้จักในปัจจุบัน ดวงอื่นถูกเหวี่ยงออกไปทั้งหมด พุ่งสู่อวกาศระหว่างดวงดาว ดาวเคราะห์วายอาจเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่โชคดีที่สุดที่รอดชีวิต แม้จะเล็กเกินกว่าจะเป็นดาวเคราะห์แก๊สยักษ์ แต่ก็มีมวลมากพอที่จะโคจรอยู่ในวงโคจรที่เสถียรบริเวณขอบได้ อีกความเป็นไปได้หนึ่งที่เจ๋งกว่านั้นมาก อาจเป็นดาวเคราะห์นอกระบบ ดาวเคราะห์วายอาจเป็นเพียงดาวเคราะห์นอกระบบในจักรวาลที่เทียบเท่ากับเด็กที่ถูกอุปการะ หรือสัตว์จรจัดที่หลงทางจนได้บ้าน แล้วจะหมายความว่าอย่างไรหากดาวเคราะห์วายมีจริง อย่างแรกมันจะหมายถึงตำราเรียนจำนวนมากที่จะได้รับฉบับพิมพ์ใหม่ หนังสือภาพเล่มใหม่ด้วย มันยังท้าทายวิธีที่เราคิดว่าดาวเคราะห์ก่อตัวขึ้น มวลจากดาวพุธถึงโลกที่อยู่ไกลขนาดนั้นไม่ตรงกับแบบจำลองมาตรฐานของดาวเคราะห์ที่ก่อตัวใกล้ดวงอาทิตย์และคงอยู่ ระบบสุริยะในยุคแรกอาจจะดุร้าย พอที่จะเหวี่ยงมันออกไปด้านนอกและยังคงผูกมันไว้ หรือไม่ก็ไม่ได้เริ่มต้นเกิดขึ้นที่นี่เลย และถูกจับได้ในภายหลังว่าโดนขโมยมาจากดาวฤกษ์ดวงอื่น มีอีกมุมหนึ่ง นั่นคือดาวหาง ดาวเคราะห์นอกระบบนั้นอาจดึงวัตถุน้ำแข็งที่ขอบของระบบสุริยะ แล้วดันบางส่วนเข้ามาด้านใน เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งนี้อาจช่วยนำน้ำและองค์ประกอบพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตมายังโลก แต่นั่นเป็นเพียงการคาดเดาในตอนนี้ อย่างไรก็ตาม คำถามที่สำคัญที่สุดคือ มีอะไรอีกบ้างที่รออยู่ข้างนอก หากดาวเคราะห์ขนาดเท่าโลกยังหลุดรอดสายตาเราไปได้ โลกที่เล็กกว่า ดาวแคระน้ำแข็ง และปริศนาอื่นๆอาจรออยู่ไกลออกไป เมฆออสอาจเป็นที่ตั้งของสิ่งต่างๆที่เรายังไม่เคยฝันถึง การค้นพบดาวเคราะห์วายจะไม่ใช่แค่การเพิ่มดาวเคราะห์เข้าไป แต่มันจะเปิดบทใหม่ในการสำรวจระบบสุริยะเลย และแล้วเราก็มาถึงขอบแผนที่ที่แสงไฟถนนของระบบสุริยะของเราดับลง มันเป็นเพียงทฤษฎีหนึ่งบนโต๊ะที่เต็มไปด้วยฝุ่น อีกหนึ่งเบาะแสในการไล่ล่าจักรวาลอันมืดมิด เบาะแสบางอย่างใช้การไม่ได้และหายไป อย่างอื่นหรอ ก็ยังคงอยู่ที่นั่น รอคอยการค้นพบ แล้วดาวเคราะห์วายล่ะ คดียังคงเปิดกว้าง แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนในระบบสุริยะของเรา ตราบใดที่วงโคจรยังคงสั่นคลอนและพรมจักรวาลยังคงยับยุยี่ นักดาราศาสตร์ พวกเขาจะค้นหาต่อไป พวกเขาจะไม่หยุดค้นหาดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายที่ซ่อนอยู่ในความมืดมิดอันไม่มีที่สิ้นสุด บางทีมันอาจแค่ต้องรอเวลา แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน
เฮ้ ฟังนะ มีการแจ้งเตือนสีแดง ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของนาซาคำนวณไว้ว่าเหลือเวลาอีกเพียง สองพันยี่สิบเอ็ด ปีก่อนที่โลกจะดับสูญ โลกของเรากำลังจะ โอ้ เดี๋ยวนะ ขอโทษที ผมคิดว่าเลขพวกนี้เป็นความผิดพลาด เออ งานวิจัยบอกว่าอีก หนึ่งพัน ล้าน สองพันยี่สิบเอ็ด ปีข้างหน้า โล่งใจจริงๆ หายใจตามปกติได้ ถึงอย่างนั้นนี่หมายความว่าโลกของเรามีวันหมดอายุอย่างเป็นทางการแล้ว และไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ แต่มันคืองานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าชีวิตบนโลกจะสิ้นสุดลงได้ยังไง ทำไม และเมื่อไหร่ ด้วยความร่วมมือจากนาซาและมหาวิทยาลัยโทโฮของญี่ปุ่น ตอนนี้เราทำเครื่องหมายปฏิทินไว้ได้แล้ว มันจะเกิดขึ้นอีกประมาณ หนึ่งพัน ล้านปี แต่แล้วจะเกิดขึ้นยังไง และเพราะอะไรล่ะ แม้กระทั่งต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรให้พลังงานดวงอาทิตย์ หนึ่งในแนวคิดหลักๆแรกๆคือดวงอาทิตย์เป็นเพียงถ่านขนาดยักษ์ เป็นเพียงลูกไฟขนาดใหญ่ที่เผาไหม้เชื้อเพลิงบางชนิด แต่ก็ตัดประเด็นนี้ออกไปได้ง่ายๆ เนื่องจากด้วยอัตราที่ดวงอาทิตย์ปล่อยพลังงานออกมา คาดว่าดวงอาทิตย์จะเผาผลาญเชื้อเพลิงชนิดนั้นหมดภายในเวลาเพียงไม่กี่พันปี และแม้แต่ในสมัยนั้น นักธรณีวิทยาและนักบรรพชีวินวิทยาก็เห็นพ้องต้องกันว่าโลกมีอายุอย่างน้อย หนึ่งร้อย ล้านปี หรืออาจจะมากกว่านั้น นั่นหมายความว่าการเผาไหม้ทางเคมีไม่น่าจะทำให้ดวงอาทิตย์ส่องแสงได้นานขนาดนั้น นักวิทยาศาสตร์จึงหันไปหาทฤษฎีที่เนิร์ดกล่าวอีกทฤษฎีหนึ่ง นั่นคือการหดตัวเนื่องจากแรงโน้มถ่วง แนวคิดนี้กล่าวว่าดวงอาทิตย์ส่องแสงเพราะน้ำหนักของมันเอง แรงโน้มถ่วงจะดึงก๊าซทั้งหมดเข้าด้านใน บีบตัวเองให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ คล้ายกับการถูมือให้อบอุ่น เรารู้ว่าดาวเคราะห์แก๊สยักษ์อย่างดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์กำลังหดตัวเล็กน้อยภายใต้น้ำหนักของตัวเอง และปล่อยความร้อนออกมามากกว่าที่ได้รับจากดวงอาทิตย์ เพราะงั้นการหดตัวเนื่องจากแรงโน้มถ่วง หรือที่รู้จักกันในชื่อกลไกเควิน เฮลมโฮลต์มีอยู่จริง แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ให้พลังงานแก่ดวงอาทิตย์ เมื่อนักวิจัยคำนวณก็พบว่าดวงอาทิตย์ส่องสว่างได้เพียงประมาณ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ล้านปีเท่านั้น ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็ได้เรียนรู้ว่าความลับที่แท้จริงเบื้องหลังพลัง และความยืนยาวของดวงอาทิตย์นั้นทรงพลังยิ่งกว่านั้นมาก นั่นคือปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน ลึกลงไปในดวงอาทิตย์นั้นร้อนอย่างไม่น่าเชื่อ เรากำลังพูดถึงอุณหภูมิ สิบห้า ล้านองศาเซลเซียส และอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล เพราะดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่และหนักมาก ความร้อนและแรงกดดันทั้งหมดนั้นบีบรัดอะตอมไฮโดรเจน และบังคับให้มันเกาะติดกัน เมื่ออะตอมไฮโดรเจนสี่อะตอมถูกบีบรัดอย่างแรงพอ พวกมันก็จะกลายเป็นสิ่งใหม่ นั่นคืออะตอมฮีเลียม เมื่อเป็นเช่นนั้น มวลของพวกมันเล็กน้อยก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงาน และนั่นคือสิ่งที่กลายเป็นแสงอาทิตย์และความร้อน หลายศตวรรษที่ผ่านมา ผู้คนต่างหวาดกลัวว่าดวงอาทิตย์จะเย็นลงสักวันหนึ่ง และนั่นก็จะเกิดขึ้นในที่สุด ประมาณ ห้าพัน ล้านปีนับจากนี้ ดาวฤกษ์ของเราจะหมดไฮโดรเจนและแรงโน้มถ่วงจะเข้ามาแทนที่ แต่ก่อนหน้านั้นนานมาก โลกจะพังพินาศไปแล้ว ตามการคาดการณ์การสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตโดยนาซาโลกของเราจะกลายเป็นหินที่ไหม้เกรียมและอยู่อาศัยไม่ได้ ไม่ใช่เพราะดวงอาทิตย์จะดับลง แต่เพราะมันจะเผาไหม้ร้อนเกินไป ปรากฏว่าแนวคิดเรื่องหายนะในอดีตนั้นไม่ได้ผิดพลาดไปเสียทีเดียว ดวงอาทิตย์จะทำลายสิ่งมีชีวิตบนโลก เพียงแต่ไม่ใช่เพราะมันเย็นลง แต่ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไป ดวงอาทิตย์กำลังส่องสว่างขึ้นเรื่อยๆ และผมไม่ได้หมายถึงอารมณ์ของมัน มันปล่อยพลังงานออกมามากขึ้น มันเป็นผลข้างเคียงตามธรรมชาติที่ช้าๆของปฏิกิริยาฟิวชันนิวเคลียร์ที่เราเพิ่งพูดถึงไป ในส่วนลึกของแกนกลางของดวงอาทิตย์ได้หลอมไฮโดรเจนเป็นฮีเลียมมาหลายพันล้านปีแล้ว แต่เมื่อฮีเลียมสะสมมากขึ้น แกนกลางก็จะมีความหนาแน่นและร้อนขึ้น ลองคิดดูซิว่ามันเป็นหม้ออัดแรงดัน ยิ่งแรงดันภายในเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ความร้อนจากภายในก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น ความร้อนที่เพิ่มขึ้นนี้เร่งปฏิกิริยาฟิวชัน ซึ่งหมายความว่าพลังงานจะถูกปลดปล่อยออกมามากขึ้น และดวงอาทิตย์ก็จะเริ่มส่องสว่างขึ้นเล็กน้อย มันไม่ได้น่าตกใจอะไรหรอก เราคงไม่สังเกตเห็นมันในช่วงชีวิตนี้หรอก แต่หุ่นยนต์แอนดรอยในอนาคตที่เรากำลังจะสร้างอาจจะสังเกตเห็นก็ได้ เมื่อเวลาผ่านไป ความร้อนที่เพิ่มขึ้นก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดวงอาทิตย์สว่างขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับตอนที่โลกถือกำเนิด แต่การเสื่อมถอยของสิ่งมีชีวิตจะเกิดขึ้นเร็วกว่านั้นมาก แม้กระทั่งก่อนถึงเส้นตายที่กำหนดไว้ เมื่อดวงอาทิตย์ยังคงเพิ่มความร้อนขึ้นเรื่อยๆ โลกก็จะต้องมีเหงื่อออก แสงแดดที่เพิ่มขึ้นทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้น จนถึงจุดที่พื้นผิวมหาสมุทรสูงถึงประมาณ สี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งร้อนพอที่จะส่งผลกระทบต่อระบบภูมิอากาศทั้งหมดของโลก ไอน้ำเริ่มลอยขึ้นจากมหาสมุทรและสะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศเบื้องบน ส่งผลให้ความร้อนถูกกักเก็บไว้มากขึ้น ก่อให้เกิดชั้นหนาและชื้นปกคลุมโลก นักวิทยาศาสตร์เรียกวัฏจักรที่กำลังดำเนินอยู่นี้ว่า ปรากฏการณ์เรือนกระจกแบบชื้น อุณหภูมิที่สูงขึ้นไม่เพียงแต่ทำให้โลกของเราแห้งแล้งเท่านั้น แต่ยังเป็นอันตรายต่อพืชด้วย พืชต้องพึ่งพาคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศเพื่อเจริญเติบโต ยังไงก็ตามเมื่อโลกร้อนขึ้น กระบวนการทางธรรมชาติบางอย่างดึงคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากชั้นบรรยากาศมากเกินไป เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้น คาร์บอนไดออกไซด์ก็จะไม่เหลือเพียงพอให้พืชดำรงชีวิต ป่าจะหายไปก่อน จากนั้นก็ทุ่งหญ้า พุ่มไม้ และแม้แต่พืชที่ปกติทนทานต่อความร้อนจัด ทั้งหมดนี้จะนำไปสู่การล่มสลายของออกซิเจน เนื่องจากพืชและ ซี โอ ทู มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการสังเคราะห์แสง กล่าวโดยสรุป นี่คือวิธีที่พืชใช้แสงอาทิตย์ ร่วมกับน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อสร้างพลังงานของตนเองและผลิตออกซิเจนเป็นของเสีย ปัจจุบันออกซิเจนมีสัดส่วนประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของชั้นบรรยากาศโลก แต่เมื่อออกซิเจนลดลง แม้จะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม สิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนอย่างที่เรารู้จักก็มีแนวโน้มที่จะสูญสิ้นไป ชีวมณฑลของโลกจะหดตัวลง เหลือเพียงจุลินทรีย์และเอ็กซ์ตรีมไฟเพียงไม่กี่ตัวที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินลึก แต่แม้แต่พวกมันก็อยู่ได้ไม่นาน เป็นที่น่าสังเกตว่านักวิทยาศาสตร์ได้ดำเนินการจำลองสองเวอร์ชัน เวอร์ชันหนึ่งมีสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน และอีกเวอร์ชันหนึ่งไม่มีสิ่งมีชีวิตเลย น่าแปลกที่ทั้งสองโลกสูญเสียออกซิเจนในเวลาเดียวกัน คือประมาณ หนึ่งพัน ล้านปีนับจากนี้ นั่นหมายความว่าพืชและการสังเคราะห์แสงช่วยได้ แต่ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่กักเก็บออกซิเจนไว้ในชั้นบรรยากาศ อันที่จริงแล้วมันเป็นการต่อสู้ทางเคมีระยะยาว ระหว่างก๊าซภูเขาไฟ และหินที่ค่อยๆดูดซับออกซิเจนเหมือนฟองน้ำ แม้ชีวิตส่วนใหญ่จะสูญสิ้นไป ความร้อนก็ยังคงดำเนินต่อไป ทำให้มหาสมุทรเดือดพล่าน ไม่ใช่ในคราวเดียว แต่มหาสมุทรจะค่อยๆระเหยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศอย่างช้าๆ แต่ไอน้ำนั้นจะไม่กลับลงมาเป็นฝน เหมือนอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ทำไมนะเหรอ ชั้นบรรยากาศจะร้อนและหนาเกินไปสำหรับเรื่องนั้น แสงแดดจะเริ่มแยกน้ำออกจากกัน และไฮโดรเจนจะหลุดออกสู่อวกาศอย่างถาวร เมื่อหายไปแล้วมันก็จะหายไปตลอดกาล กล่าวโดยสรุปคือแทนที่น้ำบนโลกจะตกลงมาอีกครั้ง น้ำจะค่อยๆรั่วไหลออกสู่อวกาศจนไม่เหลืออะไรเลย แต่ถึงแม้แอ่งน้ำสุดท้ายจะยังไม่หายไป สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลก็คงสูญสิ้นไปนานแล้ว เมื่ออุณหภูมิและออกซิเจนสมดุลกันหมดลง แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดก็ดำรงอยู่ไม่ได้อีกต่อไป ในที่สุดโลกก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราแทบจำไม่ได้ หินแห้งไร้ชีวิต จะไม่มีน้ำ ไม่มีออกซิเจน และไม่มีสิ่งมีชีวิตเหลืออยู่ มหาสมุทรจะหายไป ชั้นบรรยากาศจะเบาบางและเป็นพิษ แม้แต่จุลินทรีย์ที่แข็งแรงที่สุดก็จะหายไป ยังไงก็ตามดวงอาทิตย์จะยังคงส่องสว่างบนท้องฟ้า โลกจะยังคงโคจรต่อไปเช่นเคย โลกจะยังคงเป็นดาวเคราะห์เพียงแต่ปราศจากสิ่งมีชีวิต แต่ก่อนถึงวาระสุดท้ายของจักรวาล โลกจะกลายเป็นที่อยู่อาศัยไม่ได้อีกต่อไป ซึ่งก่อให้เกิดคำถามสำคัญ แล้วมนุษย์ในอนาคตจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดได้บ้าง การหลบเลี่ยงรังสีจากดวงอาทิตย์และการสูญพันธุ์อาจกลายเป็นความท้าทายทางวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ บางทีเราอาจจะสร้างอาณานิคมอวกาศขนาดมหึมา และกระโดดจากดาวเคราะห์ดวงหนึ่งไปอีกดวงหนึ่ง คอยหนีจากความร้อนระอุของดวงอาทิตย์ไปเรื่อยๆ แม้ว่าเราจะปรับสภาพดาวอังคารให้คล้ายกับโลกมากขึ้น เพื่อให้เราอยู่อาศัยได้ แต่มันก็ยังถูกเผาไหม้ในเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์เดียวกัน เพียงแต่น้อยกว่าเท่านั้น หรือบางทีเราอาจจะอาศัยอยู่ในแหล่งอาศัยในอวกาศขนาดยักษ์ที่หมุนได้ เหมือนกับอาณานิคมโอเนียว โลกจำลองลอยน้ำที่มีแรงโน้มถ่วง และอากาศ น้ำ และพลังงานหมุนเวียน เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตในระยะยาว สิ่งเหล่านี้อาจลอยไปไกลจากดวงอาทิตย์มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อสิ่งต่างๆร้อนขึ้น หรือใครจะรู้ บางทีเราอาจอัปโหลดสมองของเราไปยังก้อนเมฆจักรวาล หรือกระโดดเข้าสู่มิติที่สูงขึ้น และเฝ้าดูจักรวาลราวกับว่าเป็น Netflix โอเคโอเค นี่มันเนิร์ดเกินไปแล้ว และเรากำลังจะลงลึกไปในโลกแห่งนิยายวิทยาศาสตร์ แต่ไม่ว่าทางออกจะเป็นยังไง มนุษย์ยังมีเวลาอีกนานที่จะคิดหาวิธีเอาชีวิตรอดจากจุดจบของโลก และสิ่งมีชีวิต หรือแม้กระทั่งรักษามันไว้ ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็ตาม